สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ขอโทษ หลังเห็นน้ำตารุ่นลูก ป้าแมวดาวพระศุกร์โพสต์ขอโทษ ยุ้ยจีรนันท์หลังเห็นน้ำตารุ่นลูกนักแสดง ต้องบอกว่าล่าสุด ป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นก็ได้โผล่ขอโทษนางเอกสาว ยุ้ยจีรนันท์หลังเห็นน้ำตารุ่นลูกนักแสดง ยันไม่เคยเอ่ยชื่อ ต้องบอกว่าเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ เมื่อป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีดาราคนหนึ่ง เคยประกาศช่วยเหลือ แต่กลับไม่เคยได้เงินเลยสักบาท จนทำเอาหลายคนโยงไปที่ยุ้ยจีรนันท์และในเวลาต่อมาทางด้านยุ้ยจีรนันท์ได้ออกมาชี้แจงทั้งน้ำตา กรณีป้าแมวดาวพระศุกร์ว่ามีคนส่งข้อความมาว่าป้าแมวเดือดร้อน ป่วย ไม่มีเงิน ส่งรูปข่าวป้ามาให้ยุ้ยช่วยลง เพราะเห็นเคยเล่นละครด้วยกัน ยุ้ยก็ลงในไอจีในฐานะนักแสดงคนหนึ่ง ที่อยากจะเป็นกระบอกเสียง เพื่อให้คนอื่นและแฟนคลับได้ช่วยเหลือป้าแมวเท่านั้น ต้องบอกว่าล่าสุดป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นก็ได้โผล่ขอโทษนางเอกสาว ยุ้ยจีรนันท์หลังเห็นน้ำตารุ่นลูก นักแสดง ยันไม่เคยเอ่ยชื่อ โดยงานนี้ป้าแมวดาวพระศุกร์นั้นได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์พร้อมกล่าวว่าพอเห็นคลิปที่ยุ้ยออกมาชี้แจงทั้งน้ำตาก็ตกใจ เพราะว่าตนไม่ได้เอ่ยชื่อน้องเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ไม่ทราบว่าชื่อย่ออะไรมาจากไหน ไม่เพียงแค่ยุ้ยที่โดนทัวร์ลง ตัวป้าแมวเองก็โดนหนักมากเช่นกัน บางคนว่าตัวเองเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงที่โหยหิวแล้ววิ่งหาอาหาร โดยหลังจากที่ยุ้ยออกมาไลฟ์แล้วก็ยังไม่ได้คุยกัน ถ้าตอนนี้ดูรายการอยู่ อยากจะบอกน้องว่าป้าแมวเพิ่งรู้ความจริงเมื่อวานนี้ว่า น้องช่วยเข้ามา ป้าแมวก็ขอบคุณน้องมากๆ แล้วอีกอย่าง ป้าแมวขอโทษน้องที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จริงๆ เรื่องนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเอาความเจ็บป่วยของตัวเองมาขอเงิน แค่อยากขอโอกาส อยากของานทำ ส่วนเรื่องการฟ้องคนที่เข้ามาคอมเมนต์แรงๆทำให้เสียหาย การฟ้องก็ต้องมีเงิน แต่ป้าแมวอยากให้เขาหยุดจากคอมเมนต์ป้าแมวในทางที่ไม่ดีเลย มันทำให้จิตตกมาก และสำหรับคนที่บอกว่าตนกลับลำ ยืนยันว่าไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะวันนั้นไม่ได้พูดถึงยุ้ยเลย ยืนยันไม่เกี่ยวกับยุ้ย แต่เป็นการเข้าใจผิดกันแค่นั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ